วันนี้ 17 มีนา 2564 มีภารกิจไปดูต้นไม้ต้นปรีดี ต้นเหลืองปรีดี ที่แถวบรรนาทางไปบรรนาทางไปแก่งคอยต้องให้ พ่อใหญ่น้อยให้รถมารับต้องเอารถเฮียบไปเอารถมารับไปที่ร้าน รถมารับไปรอรถเฮียบ นี่เรามารอรถ ที่ร้าน รถกำลังมารถเฮียบกำลังมา รอที่ร้าน พ่อใหญ่น้อยร้านเหล็ก ต้องข้ามฝั่งไปทีนี้แหละ นี่ร้าน เดี๋ยวรถจะมา ข้ามฝั่งไปทับช้าง วัดทับช้าง ท่านเห็นบ้าง เดี๋ยวไปหาคนอยู่ปตท.ดงบังไปนั่มหนึ่ง มาแล้วรถเรา ไปส่งตะแกรงทางไหนมา ไม่นี่
เอาปากกาเขาหรือเปล่า
นี่เราถึง อะไรนะแยกบ้านนาแก่งคอย เราจะเลี้ยวขวาเข้าเส้นแก่งคอย
มีบ่อาจารย์
ตอนนี้เรากำลังจะ กลับรถ
มีมาบ่
มีรอแป๊บนึง ไป
รถหน้า
เลย
เดี๋ยว
อ้าวตอนนี้ไม่เห็นให้แล้ว อันนู้นไม่ว่างแล้ว
เดี๋ยว
รอแป๊บรอแป๊บ ว่าง ต่ออีซูซุเลย ต้นไม้นะ ไม่ธรรมดา นี่คือสวนทวีสวนทวีก็คือ สวนที่จะ ถวายไม้ให้เรา
มากับพระอาจารย์มาเอาไอ้ต้นไม้อยู่ ยังวะ แถวบ้านหน้าเนี่ย จะทุกมา วนมาเลี้ยงเนี่ย
คือบรรยากาศข้างใน เดี๋ยวเราลงไปดู นี่มาจากปราจีน ไม้พวกนี้ตอนนี้คือไม้ปรีดี เหลืองปรีดี
ดูกับโยม แล้วอันนี้ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้เพิ่งรู้บัญชีค่ะ
อันนี้ป่านี้ทั้งหมดเลยเหรอโยมอ่ะ
มันมีหลายตัวค่ะ
แย่
ใช่ไหม
ไม่ใช่มั้ย
ไม่ใช่มั้งเนาะใช่ไหมต้น
ผมไม่รู้จักอ่ะ
พี่เคยเห็นตั้งแต่พี่ลืมไปแล้ว
อันนี้ก็คือขึ้นเลยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีๆเลยนะ
ขึ้น
จ้ะ อยู่มาตรงฝั่งข้างปั๊มเลย
เขาน้อยอ่ะ
ทำใหม่เพิ่งจะทำได้เพิ่งจะเอาไปสร้างวัดใหม่ได้ไม่ถึง3 เดือน ยังมีต้นไม้สักต้นเลยอาจารย์นะ
พอดีเลยค่ะ
พอดีเลย
พอดีเพิ่งถ่ายที่ผมถ่ายรูปวันนั้นแหละ
อยู่ที่แผงพี่ไง
เออ
นนทรีใหญ่
เออ
นนทรีทั้งสามต้นเนาะ
ใช่
นนทรี เดี๋ยวหนู เอาไปทำร่มให้เลย
เออ
มีนนทรีมี อะไรอ่ะ
โยมที่ถวายที่อ่ะ เขาก็ปลูกต้นยูคาแล้วก็ไปรื้อยูคาออก ทีนี้ก็โล่งกันหมดเลย อาจารย์ก็เพิ่งจะทำแท้งน้ำมาให้
เอาต้นนี้หลบก่อนไหมเดี๋ยวรถมันจะถอยมา
คือน้ำเหมือนเรามี
โยกหลบหน่อย
ไฟพอมีน้ำมีแต่ต้นไม้เนี่ยไม่มี นี่พอดีเลย คือตอนเนี้ยต้นอะไรเหมือนว่าจะเอาหมดแล้วตอนนี้ เริ่มเดี๋ยวหน้าฝนเข้าไปเนี่ยก็อาจารย์จะได้ปลูก
เดี๋ยวหน้าฝนไปปลูกก็สวยแล้ว
ปรีดีเหลืองปรีดี หน้านี้ก็ประมาณหน้า 6หน้า5หน้า6หน้า4ก็ประมาณ 3,500 4,000 ฟอร์มนี้ นี่ก็ถวายให้วัด ก็เอาเต็มคันรถน่าจะได้สัก20กว่า 20 กว่า ปรีดีนี่วันนั้นที่ไป วันนั้นเมื่อ3 วันก่อนไปราชบุรี ไปดูศาลาแบบศาลาที่อำเภอสวนผึ้ง แล้วก็เลยคุยกันไป กับโยมป้าปณี แล้วก็โยมลุงแล้วก็ไปกับพ่อใหญ่น้อยเนี่ย แล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าดอกปรีดีนี่สวยอยากได้มากเลยอยากได้ไปปลูก เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวค่อยหาไปปลูก ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ มีโยมโทรมาหาบอกมีโยมจะ อยากถวายปรีดีนี่ไม่รู้จักเขานะ เขาติดต่อผ่านกันมากับโยมอีก คนหนึ่งที่ขายไม้อยู่ดงบังปราจีน ก็
พอดีผมยุ่งว่าตรงนี้ ตอนแรกถวายกับพ่อไปแล้วเขาจะไป พวกเยอะ
นี่คือรถ เรา อันนี้สะเดา ล้อมส่งนอก อันนี้ปรี นี่ก็ถือว่าฟอร์มสวย ไซส์หน้า6นี่น่าจะประมาณ อยู่ที่ 3,500 3,500 3,000 3,500 อยู่แถวเนี้ย ไซส์ใหญ่หน่อยก็ 4,000 แล้วแต่ช่วงด้วย ไม้พวกนี้มันเป็นไม้ แล้วแต่ความต้องการ บางปีก็ แพงบางปีก็ถูก แล้วแต่ความต้องการของ ลูกค้า หลักการ demand supply อย่างนี้ demand supply มันก็อย่างนี้แหละ นี้เหลือได้อีกหน่อยนึง น่าจะ นี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ต้องคุม เอาสแลนมาคุม เรียบร้อย นี่ต้นอะไรวะ เรียบร้อย ออกจากสวนใช้เวลา3 ชั่วโมง นี้เส้น แก่งคอย เลี้ยวขวาไปแก่งคอย ซ้ายก็กลับ บ้านนา